สวัสดีครับผมวันนี้แนะนำสินค้าอย่างเช่นเคยนะครับ นี่เรามี Power Amp Watec นะครับ รุ่น หนึ่งพันสองร้อย วี แซด นะครับ หนึ่งตัวนะครับ สภาพก็ มือสองสวยๆนะครับ เป็นแบบสวิตช์กดนะครับ แล้วก็ Watec รุ่น เอ็ม สามจุดแปด นะครับ เอ็ม สามจุดแปด ตัวนี้ลง สอง โอห์มได้นะครับ กำลังขับก็อยู่ที่ พันแปดร้อย วัตต์นะครับขับ low ได้นะครับ อันนี้แนะนำแค่ Watec นะครับ เอ็ม สามจุดแปด กับ Watec นะครับที่เป็น หนึ่งพันสองร้อย วี แซด นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนตัวอื่นก็มีครับนี่ Techcom สี่ Channel นะครับ เอฟ พี หมื่น คิว นะครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ส่วน Watec นะครับ Watec ที่เป็น สามจุดแปด นี่ก็ราคา หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวละ หมื่นสามพันห้าร้อย บาท ส่วนตัวนี้ ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ Watec เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลย ส่วนตัวข้างล่างนะครับเป็นรุ่นของ พี เอ็น Sound นะครับ เอ็ม เค หมื่นสามพัน ตัวนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ สนใจติดต่อมาครับ ไม่แพง ราคาก็ต่อรองได้นะครับ สินค้าอยู่ที่ ร้าน Suriyan Sound นะครับ จังหวัดชลบุรีครับผม สนใจติดต่อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ นะครับสินค้าเราก็มีหลากหลายนะครับ หลากหลายมากมายก่ายกองนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดยังหาอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ อันนี้ก็รีวิวคร่าวๆก่อนนะครับวันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับมิกอาเรนนะครับ มิกอาเรนนะครับ ภาพสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สนใจก็ติดต่อ อันนี้เป็นบอร์ด amp นะครับบอร์ดโมดูล amp นะครับหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ละพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับมีสายให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนของอนาล็อกนะครับ อี คิว คาเทคนิคนะครับ สวยงามครับเยอะแยะเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ จะเป็นพวกมิกเซอร์นะครับยามาฮ่าอนาล็อกนะครับ เรามีไว้บริการเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ก็จะเป็น digital effect นะครับนี่ครับ ยามาฮ่า Lexicon นะครับ หลายรุ่นเลย อี คิว นะครับอนาล็อก อี คิว ครับคอมเพรสเซอร์อะไรต่างๆนะครับไดวแลกนะครับ โอ้ถือว่าเยอะนะครับ อาจจะมี สินค้าในดวงใจหลาย ๆ ท่านนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ